แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ ตัวทองคำนะครับ เมื่อวานนี้ ตลาดนะครับได้ปรับตัวนะครับ ปรับตัวกลายเป็นแนวโน้มของ เทรนขาลงอีกหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ตรงชุดนี้นะครับทำเกิดการ บอสลงมาได้นะครับ ตอนนี้เราจะเล่นทองคำเนี่ยนะครับ ในฝั่งแนวโน้มของ ตัว เทรนขาลงนะครับ เราจะหาโซนนะครับ ที่เป็นโซนแนวต้านเนี่ย เพื่อทำการหาจังหวะในการเข้าสัญญาณ sell ที่ time frame H1 นะ อ่ะเราจะรอนะครับสัญญาณเนี่ยเราจะเห็นว่าสัดส่วนที่เราให้ความสนใจเนี่ย จะเป็นโซนที่แถวแถวราคา อ่ะโซนแนวต้านแรกนะครับ จะอยู่แถวราคา 2326.23 นะครับ ส่วนโซนแนวต้านที่2เนี่ยนะครับ จะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา 2332.71 กลยุทธ์ในการเทรดก็คือเราจะรอสัญญาณเนี่ยนะครับ ยกตัวขึ้นมา retest ทดสอบ ในส่วนของโซนแนวต้านที่ 1 หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 2 และเราจะรอสัญญาณรูปแบบ แท่งเทียน confirm นะครับ หรือแท่งเทียนกลับตัว PA sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA sell นะครับ เราจะ sell กลับลงมา และมาเก็บ TP ที่ราคา 2314.09.90 เนาะระวาง stop loss นะครับ ไว้ที่ราคา 2337.56 จุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในส่วนของตัว ทองคำวันนี้นะครับ